สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับ สภาพ1ใน100 ไมล์แท้ 91,000 กิโลเมตรนะครับ กับ Honda Jazz นะครับ Jazz 5 ประตู เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ VTEC ปี 2007 นะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีขาวงามๆแบบนี้นะครับ 5 ประตูสุดฮิตนะครับ Honda Jazz นะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท รถสวยเดิมมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ไมล์แท้แน่นอน คันนี้ 91,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ยังสามารถจะผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อน 4 ปีอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเจรจามาเลยครับ มาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ 91,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบมิกนะครับ ถังแคปซูล ได้ไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ติดแก๊สไว้ให้แล้วนะครับสำหรับสายประหยัดสายแก๊สนะครับ ไมล์แท้นะครับ หรือเรียนตามตรงถ้าใครไม่ใช้แก๊สนะครับ ได้รถสภาพนี้ไปใช้น้ำมันล้วนก็ได้นะครับ เพราะรถ ไม่น้อยมากๆนะครับ วิ่งน้อยครับ รถสายจอด ใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจนะครับ ราคาสภาพนะครับ จะซื้อไปใช้งานจะใช้แก๊สก็ได้ ไม่ใช้แก๊สก็ถอดออกไปเลยครับ คุ้มครับ ด้วยสภาพด้วยปีด้วยราคา รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ทุกกรณีครับ ใช้แก๊สไม่ใช้ซื้อได้หมดครับ เอาไปใช้งานนะครับ ดูแลง่ายครับ รุ่นนี้ก็อะไหล่เยอะครับ ทนครับ นี่ครับ ถังมาให้เรียบร้อยนะครับ สาย LPG นี่กิโลละบาท 50 ประมาณเนี้ยครับ คุ้มสุดๆนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับ มาชมได้มาเช็คได้เลยนะครับ ใครอยากได้รถใช้งานแบบจริงจังนะครับ ใช้ได้ขับไกลขับยาวใช้ทุกวันนี่เลยครับ ตัวนี้ครับ เอาไปใช้งานนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ เนียนๆเลยครับ เบาะโอ้โห งามจริงๆนะครับ การันตีว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกรอแต่อย่างใดนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ ผ่อนได้ครับคันนี้ ผ่อนประมาณนี้ก็ถูกใจแน่นอนนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ใครถูกใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะใช้น้ำมันล้วน จะใช้แก๊สก็ได้หมดครับ ซื้อไปเลยครับ ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ แก๊สใช้น้ำมันก็ได้ครับ ใครไม่ถนัดแก๊สก็ไปถอดออกครับ หรือก็ติดไว้แบบนั้นนะครับ อยากเติมก็เติมไม่เติมก็ไม่ต้องเติมครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ มันคุ้มนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและถูกใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ Jazz GD ปี 2007 เครื่อง 1,500 VTEC Auto น้ำมัน LPG ระบบมิกนะครับ สนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คุ้มครับ สายแก๊สก็ได้ ถือว่าสุดยอด ขายสายน้ำมันก็ดีครับ เอาไปใช้งานครับ ประมาณนี้นะครับ เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ คุ้มมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ